สวัสดีครับเมื่อสักครู่นี้ดูคลิปของพี่ลีน่าจังนะครับ ก็วิพากษ์วิจารณ์รายการโหนกระแสว่า ปล่อยให้ผู้ร่วมรายการควบคุมอารมณ์ไม่ได้พูดจาไม่เหมาะสม ในกรณีไปด่าพระหรือวิจารณ์พระ นะครับเพราะฉะนั้น การที่แพรรี่ออกมาวิพากษ์วิพากษ์วิจารณ์ด้วยถ้อยคำ กูกูมึงมึงผมว่าเป็นการสะท้อนความจริงในสังคม เป็นประโยชน์กับประชาชนไม่มีความผิดฐานหมิ่นประมาทถ้าการแสดงความคิดเห็นนั้นเป็นเรื่องจริงและมีเจตนาบริสุทธิ์เพื่อปกป้องพุทธศาสนาคนที่ทำลายศาสนาคืออลัชชี สวัสดีครับเมื่อสักครู่นี้ดูคลิปของพี่ลีน่าจังนะครับ ก็วิพากษ์วิจารณ์รายการโหนกระแสว่า ปล่อยให้ผู้ร่วมรายการควบคุมอารมณ์ไม่ได้พูดจาไม่เหมาะสม ในกรณีไปด่าพระหรือวิจารณ์พระ นะครับผมอยากจะเรียนอย่างเงี้ยรายการโหนกระแสเป็นรายการที่มีเรตติ้งสูงแล้วก็ นะครับการวิพากษ์วิจารณ์เป็นการสะท้อนความเป็นจริงในสังคม ทุกวันนี้พระนอกรีตหรืออลัชชีมีเป็นจำนวนมาก แต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นสำนักพระพุทธศาสนา ซึ่งมีหน้าที่ดูแลก็ไม่ได้ทำอะไรให้เต็มที่ คือปล่อยให้มีอลัชชีหรือพระนอกรีตเต็มบ้านเต็มเมือง นอกจากนี้ก็ยังมีนักกฎหมายบางคนบางท่านไปรวมตัวรวมกลุ่มกันนะในการปกป้อง ดำเนินคดีกับคนที่ร้องเรียนพระร้องเรียนอลัชชีต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น การที่แพรรี่ออกมาวิพากษ์วิพากษ์วิจารณ์ด้วยถ้อยคำ กูกูมึงมึงผมว่าเป็นการสะท้อนความจริงในสังคม เป็นการกดดันให้ สำนักงานพระพุทธศาสนานั้นเอาจริงเอาจังกับพระนอกรีตและอลัชชีจำนวนมากเพราะทุกวันนี้พระซึ่งเป็นผู้ทรงศีล กลับมีการตั้งทนายความขึ้นมาแล้วก็ดำเนินคดีกับคนที่ร้องเรียนชาวบ้านจำนวนมากซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมากเพราะพระนั้นต้องสละแล้วซึ่งกิเลสโลภโกรธหลง แต่ทุกวันนี้กลายเป็นว่าพระ ยังมีนักกฎหมายที่คอยถือหาง นะครับกับอลัชชีเหล่านี้บางคนบางท่านและหลายคนเป็นนักกฎหมายกลับมาวิพากษ์วิจารณ์ประชาชนว่าการวิจารณ์พระกลายเป็นการดูหมิ่นสงฆ์ผมว่าคนเหล่านั้นไม่ใช่สงฆ์นะมันคืออลัชชี นะครับการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับพระนอกรีตทำได้โดยชอบด้วยกฎหมายมีคำพิพากษาฎีกามากมาย เพราะ นะพระก็คือบุคคลที่อยู่ในพระพุทธศาสนาต้องทำตัวให้เหมาะสม พฤติกรรมที่เป็นนอกรีตนอกลู่นอกทางนะครับจึงควรที่จะถูกตีแผ่ นะครับเพราะเป็นประโยชน์กับประชาชนไม่มีความผิดฐานหมิ่นประมาทถ้าการแสดงความคิดเห็นนั้นเป็นเรื่องจริงและมีเจตนาบริสุทธิ์เพื่อปกป้องพุทธศาสนาคนที่ทำลายศาสนาคืออลัชชี ไม่ใช่ประชาชนที่วิพากษ์วิจารณ์อลัชชี เห็นว่าดีมีประโยชน์ช่วย กดไลค์กดแชร์ด้วย